ไม่ไม่เอาหอยไม่ไม่ถ้าไม่ไม่ป้าอยากได้เป็นกระถางพลาสติกดำบ่
เอาอัน
หรือว่าเป็นกระถาง
เอาไปจุ่มๆยังไงนั่น
เออมีเขียดเลยเขา
ให้ให้น้องแคทโทรมาหาว่ากระไดป้าให้น้องแคทเป็นคนเลือก
จักบาทจ้ะ
อุ้ยอุ้ยคนนี้
เอา คนละอันสิ
นั่นเนี่ยดอกสีขาวๆเขาบอกเนี่ยขาวขม่วงอ่ะ นี่เหลืออะไรเขาจะสีแบบได้ จะเอาสีเดียวกันหมดเลยไหม
เอาเอาเอาสีเหลือง
สีเหลืองมันไม่เหลือ
กล้วยไม้สีเหลืองน่ะมิจะเป็นเขาตัด ดอกมา เก็บไหว้พระคนนี้
มันคือสีสิ
อันนี้ม่วงปากขาวปากม่วง
อันนี้เขาเออนี่ยัง
นี่ลายสิลิน
นะสีเหลือง
อันรักษาจังไดแบบใดบ่ฮู้จักมันเลยปลูก
โอ้ยลืมให้มันเอาเนี่ยมันนำไป ใส่ปุ๋ยหดน้ำนี่ละ
เอาปุ๋ยน้ำเด้อปุ๋ยอะไร
ออสโม
เออเอาปุ๋ยใส่น้ำแล้วก็ซื้อถังใส่ไหมเจ๊
กระถางใช่ไหมต่อ
ใส่ถัง อัน อันนี้หอยก็ซื้อตั้งหากเจ๊
ครับ
ไม่เจออันเลยนะหอย
ลวดอ่ะ
มีสามอัน
เออแล้วก็อันกระถางง่ายกว่านี้ยังไง
ทางที่มาหมูนี่ล่ะ
กระถางท่านมี
มันมีเลยนะ
มูนี่เขาใส่กันได้
เอามือเดี๋ยวใส่ เอานะ
หาเบียร์นะมู อันนี้ตั้งหมู่บ้านนี่ตัก
เอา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 ปูนสีของง้อสีกล้วยใส่เลยป่ะ
เป็นกินกินบ่
เขาบอกว่าครับครับไม่
เดี๋ยวเอาให้แม่ ไม่ใช่อันหรอกใส่ แล้วเอาน้ำหอยน้ำ
ได้ต้นกับมะพร้าวซับสองถุงก็บอกแล้วไป ถุงหนึ่งพอบอก
เอาข้าวสับน้ำแล้วตา
จะคือกระถางหน่อยเถอะยายเอาถังไง
จะเอาสำนีเลยเยอะสิเราหอยสำนีนึง เอาสำนีเราหอยอ่ะนี่ สิบบาทเป็นเงินหรอ
อ๋อพักเมก เราได้ต้นมะพร้าวมะม่วงไหมครับ
เอาว่ะ เอาพวกมึงเหรอ
ง่ายไหมบอก ม่วงก็ได้ไปปลูกให้มันเป็นโฮม
อืมแพงว่ะล่ะ
เอาพร้อมด้วยเนี่ย
เออ มันเป็นตะแพงแต่บกม่วงร้าน
แป้งกับเรา
ร้านนั้นเขาบ่ไปเอาว่างร้าน ร้านตุ่มน้ำตาลเนาะ
ดอกดอกเออล่ามข้ามแหงนะ อย่างลืมหรอ ผมว่า ตัวนี้บนเป็นหมื่นผลดิจอนเนี่ย ยังเขาเอิ้นยังก่อนเฮ้ย พ่อค้าอันนี้เขาเอิ้นต้นยังก่อนเฮ้ยเนี่ย จักหมื่นเนี่ยจักบาทเนี่ย จักบาทต้นเนี่ย
อิหยังสามต้นร้อย
จักบาทเนี่ยจักหมื่นเนี่ย
ว่าซีตีนั่นโอ้
บ่
จักบาทพอ
ห้าพันห้า
งามเนี่ย หาพนะ
มะม่วงต้นเท่าไหร่
ม่วงนี่ร้อย แปดสิบนี่ร้อยห้าสิบ
พอพอกระท่อมต้นจักบาทพอ
สามเปิดหาสิได้ปะนี่
บ่ครับ
กะจักบาทกระท่อม
กระท่อม กระท่อมทน
ก็จะเอาไปอย่างไร
ถามราคาจักบาท
อันนั้นเหรอเพี้ยเพี้ยเพี้ย
กระท่อมมันต้นจักบาท
อันนั้นมันกันย้ายซื้อมาปลูก
โอ้เผ็ด
ไปถึงเมื่อปลูกของเพิ่น
ใช่ล่ะขายกระท่อม
โอ้เขาไปหมดแล้ว
มันต้นจักบาทขายอยู่ต้นจักบาท
เบิร์ดเดี๋ยวยังมาเนาะ
ร้อยห้าสิบก็สองร้อยห้าสิบ
อืม ผักม่วงยิบให้ม่วงให้แน่คุณครู
มะม่วงแท้แต่มาตัวละหาแปดสิบน่ะ
เอาบ่ม่วงยัง
ไปเอาแปดหรือเปล่าถ้าคุณเดี๋ยวข้าไปเอา
บักนาวเด้
เอาไปอย่าง
เนี่ย
เดี๋ยวของกันหน้าไปเอาโฮมเมดก่อนเอาตัวมา
เด้ต้องทำไมค้ำกันเนี่ยมืด
เออให้เพิ่นตอนหายมันแพงร้อยแปดสิบไปไปร้านเพิ่นคนละยี่สิบ
ถ่ายลงยูทูบไปแต่ละ ถ่ายรัญญาเบิ่ง
น้ำนัว
ถามไปตัวละคะป้าหาพัน
สามร้อยเจ็ดสิบ
อันนี้ก็
สามร้อยเจ็ดสิบ
ดอกสี นี่กับดอกสีแดงเหรอวะ
สมัยก่อนต้นละสามกระถางร้อยโอ้ยสิบยี่สิบปีที่แล้ว
เออ
ยี่สิบปีที่แล้วสามกระถางร้อยหมดเนี่ย
อามาแม่
บอลสีหกหลงหมดเนี่ย
ผักเมฆคือใส่ว่างหัน
ฮะ
ผักเมฆ
ต้องเรียกกับคุณดิ
อามาไม่เห็นใจเงิน
เอาใจมาตัวใจสูงให้น้อง
เอามา
โอ้ไม่กินเท่าไหร่
พออันนี้จักบาทเนี่ยพอ
บอกว่าที่ทงอร่อยกับว่าที่
มุ้ยสามห้า
สามห้า หาพันหาเนี่ยทีวีเขาก็ขายเป็นหมื่นผุนต้นไหนเขาเขาเอิ่นไหม
โอ้ยสามพอแล้ว
เขาเอิ่นต้นยังก็เฮ้อ
เสียเงินหนา
สุดที่ไงนะ หาพันหาแม่งหน่อย
อันนี้ต้นฉบับนี่มันดอกง่าย
อันนี้จักบาทเนี่ย
เนี่ยเออ มาเสียบได้ยัง
อันนี้เขาเอิ่นหอเงินหอทองบ่
อู้สามร้อยเจ็ดสิบเลย
หอเงิน
แคทลียามาละ
ใช่ล่ะแคทลียา
โอ้ยมาดอกง่ายนี่นี่ แพงโพด
ใส่อู้เท่าไหร่
สามร้อยเจ็ดสิบพุ่น
ฮะ
สามร้อยเจ็ดสิบ
แคทลียา
เนี่ยนี่นี่ดอกมันใหญ่ๆดอกใหญ่เบิ่งใช่ดอกมันเนี่ยดอกกล้วยไม้ใหญ่ๆไหม
มันบัง
ต้นเดียวสามร้อย
สามร้อยเจ็ดสิบ
อันเจ้าที่เขาขาย
อันนั้นหนวดฤาษี
ถ้ากระเทียมเจ้าเรื่อง
ยี่สิบบาทหนวดฤาษียี่สิบบาท
หืมเลย
หนวดฤาษียี่สิบบาทเห็นปะ
ว่ายังก่อน
หนวดหนวดฤาษีจักบาท
สามร้อย
สามอันร้อยเอาเต
อ๋อนี่คือมันเกิดนี่
จะเอาดอกอยากเอาดอกแบบของยายยายดวงบ่ดอกที่ม่วงไหมชอบม่วงไหม
เออ
คุณจักบาทบ่
โอ้ไปท่านให้สุ่มเดี๋ยวให้สุ่มก่อน
เอา
ไปท่านให้สุ่ม
ก็ซื้อไปเลี้ยงไว้กันต่อ เศรษฐีเงินหนาอ๋อนี่ติ หาพันหาแล้วว่าหน่อยเนี่ย
ไป
นี่
ที่
หาพันหา ข่อยเห็นเขาขายอัน
บ่หากับบ่หนาเลย
เขาข่อย
คันหาจังสินะ
ข่อยเห็นเขาขายอยู่จตุจักรต้นละหมื่น
พอแล้วอะไรพ่อใหญ่
ไล่สนใจบ่มีบ่มีเน็ตแหมถ่ายคลิปแหม ถ่ายคลิปลง YouTube จ้ะ เดี๋ยวอรัญญาก็เห็นตื่นมาเบิ่งก็เห็นจ้ะ ต้นละร้อยห้าสิบติ โอ้ต้นไม้หลากหลาย ต้นดอกไม้ในอำเภอบัวใหญ่ มีหลายอย่างนะพี่น้องเนาะม่วงไม้ดอกไม้ประดับเนาะกระถางก็มีพี่น้องโอ้
บวก หมดไป สามร้อยเก้าสิบห้า
สามร้อย
สามร้อยเก้าสิบ
เสน่ห์จันดำบ่ฮื้ออันนั้นจักบาท
นี่ใส่
พูดใหญ่ๆบอนติว่าเสน่ห์จันดำบ่แม่นบอนดำติ
บอลจุด อหย่างมันมิกอหย่างบุกซื้อมัน
ซื้อหลาย
เนี่ยไว้ได้ไหมให้เขาได้ถามเนี่ยกระโดดผมว่าเขียนใส่
ไอ้ไหนก่อน
ท่านตอบ
ดิน
เออ
คำถาม
ไม่ต้องดินถูกครับดิน
ขั้นตอบบ่เป็น
จักบาทอบตซื้อเบิดจักบาทมื้อนี่
เพาะเมือด
สามร้อยเก้าสิบค่ะ
รอรถให้ไปเนี่ย
บ่รุด
ลดแล้ว
รุดจะบาท
ลดห้าบาท
เฮ้ย ลดห้าบาทพะนะ
ให้ตัว ให้ตัวแล้วเจ้าได้รถอยู่
โอ้ย
ร้อยเก้า
บ่ใครแล้วมันหน่อยห้าบาทนึง
แคทเลียสามร้อยเจ็ดสิบติ อบตอยากได้ตัวนี้มากหลายงามหลาย แคทเลียเพิ่นงามอีหลี โอ้แคทเลียนี่ติ ขอยสิพาเจ้าขึ้นไปเอาชุดทองภูเขาดอกแยกหน่อย
ก็เอาม่วงแกเนี่ย
บ่มี ใส่ ตีกูจังเนี้ยใส่ถุงแล้วมันตีกูอีกแล้ว
มันงามแล้ว
เขามองแก่น่ะ
เสียใจเจ้าของนี่จะไปเสียใจคนอื่น
บ่แม่น
กันนี่เด้ม่วงแก้แม่ที่เขาเฮ็ดอัน
เขาว่าบ่มีมองแก่มันจะมองอ่อนไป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 เอามา
ดอกไม้ไหม
แก้กับเพิ่มไปได้ตัว
เดี๋ยวมา
พี่แม่อันม่วงแก้พี่แม่ม่วงแก้แม่
แก่มาใส่ได้น่ะ
เอออันเดียวกันล่ะ
ไปไป
ใส่ปุ๋ยกับแก้ดอก
พวกกูตกใจหลาย
อันนั้นหลอกดอกแล้วเถาแล้วเราเลยสีซีด
เดี๋ยวทำอีกคนเอาอีกอันนี้กับแม่คุณครู
หิว
มาดีมา
ไม่ยัง
ยากตัว
ป้ายมันอยู่นั่นค่ะ นี่เสียบอยู่ข้างบนนี่ป้ายน่ะ
ออมนี่ต้นละจักบาทออม
ห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้าบาทเด้ ห้าสิบห้าบาท ต้นน้อยนี่พันเดียวแต่
ไปที่จากแล้วเด้อ
จักบาทเนี่ยต้นนี่
พันห้า
พันเดียวพันห้า มันหลายนออยู่ตัวนี้ โอ้พันห้าก็อยากได้แท้ อืมเสน่ห์จันแดง เสน่ห์จันนาคเสน่ห์จันแดง จันแดง อืม ต้นนี้คือสิหลักหมื่นผลละเนาะนี่เนาะ ได้จับเอาก็เอาดอก เศรษฐีเงินหนาเด้อพี่น้องเอ้ย เศรษฐีเงินหนาหาพันหา งาม เอาเข้าไปนี่จากแล้วไปก่อนบ่เนี่ย ไปก่อนเด้อบ่เนี่ยลืมยังบ่นอนนี่ เดี๋ยวมาใหม่โอ้ดาวเรืองกับงาม
เอาได้หยังแน่ล่ะยาย
บ่ได้ยังจักอย่าง มาถ่ายรูปดอกไม้งามๆ ไปก่อนเด้อบ่เนี่ยคิดค่าจังไดมาอุดหนุนอยู่เนี่ย